บทที่ 25 เด็กคนใช้ คุณนายครับ นี่เด็กคนใช้ผม ผมจะเอามาให้เป็นลูกมือยายมาแกฮะ ยอดขวัญแนะนำ ทัดดาวนั่งพับเพียบ มือประสานกันอยู่บนตักเฉยๆ ไม่ไหว้ ไม่กราบ อุ๊ยตาย เอ๊ะ คุณนายเดือนหน้าซีดเหมือนเห็นปีศาจ อะไรฮะ คุณนาย เป็นอะไรคะ หน้าซีดทีเดียว ชายหนุ่มตกใจ ฉัน เด็ก เด็กนี่เหรอคะ หญิงเจ้าของบ้านถามอย่างไม่แน่ใจ ครับ เป็นลูกของนายบาง คนสนิทของเจ้าพ่อ เจ้าพ่อฝึกไว้เป็นเด็กรับใช้ผม หน้าตาดีนะคะ มีอะไรบางอย่างในหน้าตาของสุทัศน์นั่นเอง ทำให้คุณนายเดือนตกใจ เขาสวยเหมือนแม่เขาครับ เหมือนแม่มาก แต่เพศชายเหมือนพ่อ ชื่ออะไรคะ ชื่อหนูครับ ผมเรียกไอ้หนู คุณนายก็เรียกอย่างผมได้ครับ ไอ้หนู ครับผม เราน่ะ เป็นชาวเมืองเหนือแน่เหรอ ผมอยู่ในคุ้มของเจ้าใหญ่มาตั้งแต่เกิดฮะ เป็นชาวเหนือแน่ อายุเท่าไหร่ ปีนี้ได้16ครับ อ้อ อ่อนกว่าต้อม2 ปี เรียนหนังสือหรือเปล่า คุณนายซัก เรียนนิดหน่อยฮะ เวลานี้ไม่ได้เรียนเหรอ เปล่าฮะ ผมเรียนตามเขาบังคับฮะ สุทัศน์ตอบ อ้าว น่าเสียดาย น่าจะให้เรียนสูงๆ นั่นและแต่เจ้าจะกรุณาผมฮะ เด็กรุ่นโยนกลองไปให้เจ้าหนุ่ม ผมตั้งใจจะหาโรงเรียนอาชีพให้เรียนเหมือนกันครับ แต่เวลานี้มันยุ่งๆ เลยยังไม่ได้จัดการ ดีแล้วค่ะ เสียดาย หน้าตาดีๆ น่าจะได้เรียนสูงๆ ต่อไปจะได้มีวาสนา ครับ ผมก็สงสารที่หน้าตาดี ถ้าเป็นผู้หญิงคงขนาดลูกต้อม ครับ แกเป็นลูกกำพร้าแม่ มีแต่พ่อ เลยออกจะกระโดกกระเดกมากไปหน่อย พ่อก็รักลูกตามใจลูก หากไม่ได้ผมคุมก็เป็นทโมนไปแล้ว เป็นบุญค่ะ ที่มาได้ผู้อุปถัมภ์อย่างเจ้า นี่ นายนี่น่ะ อยู่กับเจ้าน่ะมีบุญมากนะ เราต้องทำตัวดีๆหน่อย อย่าเกเรเหลวไหลเป็นอันขาด จะหานายที่ไหนได้อย่างเนี้ย ยากเต็มที ฮะ ผมรักและบูชาเคารพเหมือนพ่อผมฮะ นี่ไอ้หนูฉันคอยสังเกตมานานเราน่ะยังไม่ได้สวัสดีคุณนายเลยตั้งแต่เข้ามาในห้องนี้น่ะ โอ๊ยตายขอประทานโทษฮะผมขอกราบใช้นี่กริยาชั่วของผม3 ทีฮะ เด็กสุทัศน์ตาโตด้วยความตกใจลุกขึ้นนั่งคุกเข่าแล้วก้มลงกราบเหมือนกราบพระ3 ครั้งคุณนายเดือนสะบัดหน้าหนีด้วยความไม่ชอบหน้าอย่างยิ่งพลางหาเรื่องว่า อ๋อสวัสดีอย่าพ่อคุณ พอกราบทีเดียวพอแล้วและกราบคนน่ะเขาไม่แบมือหรอกนะเจ้าหนู ฉันจะบอกให้ เขาพนมมือกราบแบมือกราบนะเขากราบพระกราบพร้อมด้วย5 องค์ ครับผมสุทัศน์รับคำ ดีมากไปหายายมาในครัวไปไปหาข้าวปลากินเสียให้สิ้นเรื่องไป นางสั่ง ครับ ครัวไปทางไหนครับ ลงไปข้างล่างนั่นแหละแล้วเดินอ้อมไปทางหลังบ้านจะมีห้องพื้นลาดซีเมนต์หน้าต่างประตูกลุ่มมุ้งลวดอยู่เด่นนั่นแหละครัวละ นางอธิบาย อือหือครัวบุมุ้งลวดวิเศษเลยครับ ท่านเด่นทันสมัยมากและเห็นความสำคัญของครัวไฟมากจึงทำเสียหรูหราทันสมัย หน้าต่างต้องเปิดโล่งตลอดเวลาปล่องไฟปล่องควันมีเสร็จเราไปดูเถอะจะเห็นว่าทันสมัยจริงๆอ่างล้างมือล้างชามที่เทผงทำดีมากสมกับที่บ้านนี้มีผู้หญิงมาก เดือนโอ้อวด ฮะผมไปแล้วนะฮะหิวข้าวเหมือนกันเมื่อเช้าผมต้มข้าวไหม้รับประทานไม่ลง ไปเถอะกระบวนกินแล้วก็เราน่ะมันยอด ขวัญอนุญาต ผมเกิดมาเพื่อกินนี่ฮะไม่ใช่มากินเพื่ออยู่ อ๋อวิเศษเถอะ ไปเถอะ เดี๋ยวจะมาเป็นลมเป็นแล้งจะป้าบเข้าให้ ฮะผมไปเดี๋ยวนี้แหละฮะ ดีรำคาญ สุทัศน์กราบกับพื้นแล้วลุกเดินแกมวิ่งออกไปตามทางที่คุณนายบอก เด็กคนนี้ท่าทางมันชอบกล คุณนายว่าเต็มดวงเข้ามาร่วมสนทนาด้วย สวยเหมือนผู้หญิงนะคะพี่เดือน เธอเสร็จธุระข้างในบ้านแล้วจึงออกมาได้ จ้ะ รูปร่างหน้าตาดีทีเดียว ครับเหมือนกระเทยแต่พ่อผมรักมากใช้คล่องมาแต่เล็กๆกระล่อนมากแต่รอดตัวเพราะหน้าหล่อนี่แหละครับ ยอดขวัญกล่าวแก้ หน้าตาสวยทีเดียวล่ะค่ะน่ารักเหมือนกัน เดือนฝืนใจชม ตอนใหม่ๆก็ดีละครับอีก 2-3 วันละคุณนายจะต้องปากเปียกปากแฉะเพราะเจ้าหมอนี่เพราะความซน เจ้าหนุ่มออกตัวไว้ก่อน ไม่น่าจะแก่นเลยนะแม่เต็ม เดือนหันมาพูดกับน้องสาว ค่ะนี่ถ้าหากเป็นผู้หญิงจะสวยนี่เกรียมกร้านแดดไปหน่อยท่าทางทะลึ่ง เต็มดวงว่า เอาเถอะครับเราดูเขาไปสัก 2-3 วันเถอะครับมันคล่องงานอย่างเดียวละครับส่วนเรื่องอื่นผมต้องขอโทษล่วงหน้าไว้ด้วยหากมีอะไรล่วงเกินคุณนายและคุณเต็ม ชายหนุ่มกล่าว อุ๊ยไม่เป็นไรค่ะเดือนตอบแต่ใจคิดตรงกันข้าม หากอะไรผิดคุณนายช่วยสั่งสอนให้ด้วยนะครับผมขอฝากไว้เป็นคนของคุณนายกับคุณเต็มด้วย เขาฝากฝังตามมารยาท ไม่เป็นไรหรอกค่ะเจ้าคะเด็กของเจ้าเราก็ต้องเอ็นดูแกเป็นพิเศษเต็มดวงตอบ ขอบคุณครับ เรื่องอะไรไม่ต้องวิตกหรอกค่ะเด็กของเจ้าก็เหมือนกับเด็กของเราแต่ทว่าเจ้าก็ทราบดีนี่ครับว่าที่บ้านเราไม่มีคนใช้บางทีแกอาจจะทนงานไม่ไหว เดือนกล่าวบ้าง ลองดูก่อนครับและจะทราบเองว่าดีหรือไม่อย่างไรทนไหวนะต้องไหวแน่ครับเพราะว่าคนเราเกิดมาเป็นคนจนก็ต้องทำงานหนักมากหน่อยขยันขยันและอดทนมากๆเข้าอีกหน่อยก็จะตั้งตัวได้ อ๋อถ้าเช่นนั้นก็อยู่ได้นานค่ะยายมาแกออกจะร้ายๆ ถ้าอดทนก็คงจะอยู่ยืด ครับต้องอดทนครับไม่อดทนก็โดนผมเล่นงาน ชายหนุ่มอวด เขากลัวเจ้ามากเหรอคะเต็มดวงถาม ผมเคยตบเสียหน้าหันกลัวรานไปเลยล่ะครับเขาว่า แหมคนใจดีอย่างเจ้าทำอย่างนั้นก็หมายความว่าจอมแก่นละค่ะ แก่นครับแก่นมากทีเดียวไอ้ผมเหรอก็ทิ้งขว้างมันไปไหนไม่พ้นเพราะเจ้าพ่อบังคับนักบังคับหนาว่าต้องเลี้ยงเป็นบ่าวตลอดไปเหมือนเจ้าพ่อเลี้ยงผม เหมือนเจ้าพ่อผมเลี้ยงพ่อมันมา เขาผสม อุ๊ยตายเป็นคนโปรดของเจ้าพ่อซิด้วย เดือนอุทาน มันประจบเจ้าพ่อเก่งครับเจ้าพ่อหลงมันเพราะประจบเก่งแต่กับผมแล้วมันยวนมาก เอ๊ะ งั้นก็หมายความว่าเจ้าเด็กนี่ก็ต้องอยู่กับเจ้าไปตลอดชีวิตงั้นแหละคะ ยังไงก็ไม่ทราบได้แต่ถ้าว่าหากเจ้าตัวมันหนีไปเองแล้วก็เจ้าพ่อก็จะเอาโทษกับผมไม่ได้หรอก เด็กนี่มันมีอิทธิพลเหมือนกันนะคะ ครับมันสำคัญอยู่เหมือนกัน ตกลงต้องให้มันอาศัยด้วยอย่างนี้แหม ยังกับเป็นลูกตุ้มคอยถ่วงอนาคตอยู่อย่างนั้น ครับแต่บางทีมันก็ช่วยอะไรให้เราได้คล่องๆเหมือนกันผมก็ทนๆไปเช่นนั้นละครับมีโอกาสเมื่อไหร่ก็จะส่งคืนเจ้าพ่อเสีย เอาไว้ใช้งานก็ดีนี่คะไม่ต้องไปจ้างไปหาที่ไหนให้เปลืองเงินเปลืองทองดีซะอีกที่ซื่อสัตย์ไว้ใจได้เพราะเลี้ยงมาตั้งแต่เกิด เต็มดวงว่า ครับผมก็คิดถึงข้อนี้แหละครับถึงทนทนเอา ชายหนุ่มรับ ไม่เป็นไรค่ะเรื่องนี้เล็กน้อยจะตายไป พูดถึงเจ้าดีกว่าค่ะซื้อสวนไว้แล้วใช่ไหมคะ เดือนถามขึ้นบ้าง ครับซื้อไว้แล้วเรียบร้อยครับกำลังคิดจะปลูกบ้านเวลานี้จะยังไม่ขึ้นเหนือก็เลยต้องมาขอรบกวนคุณนาย ยอดขวัญบอก อุ๊ยไม่เป็นการรบกวนอะไรเลยค่ะเรื่องธรรมดาเหลือเกินเป็นไงคะสถานที่ที่จัดไว้ให้เรียบร้อยไหมคะ นางถามอย่างเอาใจใส่ เรียบร้อยครับ แม่เขาเตรียมไว้จัดไว้รับรองเจ้าด้วยตัวเองทีเดียวนะคะ เดือนบอก เอาใหม่นะ แม่เต็มเขาเตรียมไว้จัดไว้รับรองเจ้าด้วยตนเองเชียวนะคะ เดือนบอก คนโดนออกชื่อหน้าเป็นสีชมพูระเรื่อ อ๋อคุณเต็มเป็นคนจัดมิน่าเล่าถึงเรียบร้อยน่าอยู่เหลือเกิน เขามีฝีมือนี่คะเจ้าก็เขาน่ะเรียนวิชาการฝีมือการช่างมามากพอใช้ทีเดียว พี่สาวอวด โอ้ผมเพิ่งทราบแหมดีใจจริงที่ได้ทราบว่าคุณเต็มเป็นผู้มีความสามารถอย่างน้อยก็ทางการฝีมือ ในตาที่มองหญิงสาวที่ตนชอบนั้นวาวาม โปรดอย่าเข้าใจผิดเลยค่ะฉันไม่เก่งอะไรเลยเพียงแต่จำแบบเข้ามาใช้เท่านั้นเอง น้องสาวอาย นั่นแหละครับบางคนเรียนมาเป็นปีๆทำอะไรก็ต้องไปหาซื้อหาเขามาก็มี อย่างคุณเต็มนี่ผมต้องขอยกย่อง ยอดขวัญได้จ้องจึงชมเชย แหมเจ้าจะให้ฉันปลื้มใจจนรับประทาน ไม่ลงเอาละค่ะ เรามารับประทานอาหารฝีมือแม่บ้านนี้ดูบ้างเถอะค่ะแกไม่ได้เรียนอะไรมาเลยแต่สามารถแกงและต้มได้ดีเหลือเกินหน้านักเรียนหลายอย่าง เชิญเถอะค่ะอาหารตั้งไว้นานแล้วเดี๋ยวจะเย็นชืดเสียหมด เต็มดวงกล่าวออกตัว ครับคุณนายครับเชิญนั่งโต๊ะได้ผมเข้าใจว่าคุณเต็มคงจะหิวแล้วล่ะครับ ค่ะดิฉันก็ชักจะหิวอยู่เหมือนกัน เดือนตอบเหมือนใจชวนกันลุกขึ้นจากโต๊ะ จบบทที่25